ทางสายกลางศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตเคยไหม บางครั้งชีวิตของเรา ก็เหมือนเชือกที่ถูกดึงทั้งสองด้าน ตึงเกินไปก็ขาด หย่อนเกินไปก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ มนุษย์เราเองก็เช่นกัน หากใช้ชีวิตสุดโต่ง ไม่ปล่อยใจก็ทุกข์เกินไป ไม่ควบคุมใจก็หลงเกินไป สุดท้ายสิ่งที่ได้ คือความเหนื่อยล้า ความว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีวันหาคำตอบ แต่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วว่า หนทางที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ปลายสุดด้านใดด้านหนึ่ง หากแต่อยู่ที่ความพอดี อยู่ที่ทางสายกลาง วันนี้เราจะพาทุกท่าน เดินทางเข้าสู่การเรียนรู้ ทางสายกลาง ไม่ใช่เพียงหลักธรรม แต่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิต ที่ยังคงสดใหม่และทรงพลังเสมอมา ตอนที่หนึ่ง การค้นพบอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกแสวงหาความจริงแห่งชีวิต พระองค์ได้ทดลองทั้งความสุขสบายสุดขีดในวัง และการทรมานตนอย่างแสนสาหัสในป่า แต่ไม่ว่าปลายทางใด ก็ไม่อาจให้คำตอบแห่งความพ้นทุกข์ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ระลึกถึงตอนยังทรงพระเยาว์ นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใจสงบเย็นไม่มากไปไม่น้อยไป พระองค์จึงตรัสสู้ว่า นี่แหละหนทางแห่งความพอดี นั่นคือจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ตอนที่สอง ทางสายกลางคืออะไร คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ไม่ได้หมายถึงการทำทุกอย่างครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ใช่การประนีประนอมแบบไร้ทิศทาง แต่คือการเดินอยู่บนเส้นทางที่พอดี หลีกเลี่ยงการตกไปในสุดโต่งทั้งสองด้านคือ กามสุขัลลิกานุโยคการหมกมุ่นในความสุขทางโลกมากเกินไป อัตตกิลมถานุโยคการทรมานตนจนเกินไป เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ คือเส้นทางที่ใจสงบ ไม่หลงเพลินและไม่บีบคั้นตนเอง ตอนที่สาม ทางสายกลางในพระสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า ดนตรีหากสายพิณตึงเกินไปสายก็ขาด หากหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่ไพเราะ ชีวิตของเราก็เช่นกัน หากตึงเกินไปก็เกิดความเครียด หากหย่อนเกินไปก็เกิดความประมาท หนทางคือความพอดี พอดีในกาย พอดีในใจ พอดีในการดำเนินชีวิต ตอนที่สี่ ทางสายกลางในชีวิตประจำวัน การทำงาน หลายคนทำงานจนลืมพักผ่อน กดดันตัวเองทุกวัน ผลคือทั้งกายใจพัง แต่ถ้าละเลยไม่ใส่ใจงานเลย ชีวิตก็ไร้คุณค่า ทางสายกลางคือการขยันทำงาน แต่ไม่ลืมพักผ่อน รู้จักวาง รู้จักจัดเวลา ความสัมพันธ์ ความรักหากทุ่มหมดใจ โดยไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเอง เราก็ทุกข์ หากปิดกั้นไม่ยอมรักใครเลย ใจก็เหงา ทางสายกลางคือการรักอย่างมีสติ รู้จักดูแลทั้งผู้อื่นและตัวเอง การใช้เงินทอง ฟุ่มเฟือยเกินไปก็เดือดร้อน อดออมเกินไปก็กลายเป็นกักขังตัวเอง ทางสายกลางคือการใช้เงินอย่างมีเหตุผล รู้จักพอประมาณ ตอนที่ห้า พลังของความพอดี ทางสายกลางไม่ใช่เพียงทฤษฎี หากแต่คือพลังที่เปลี่ยนชีวิต เพราะเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างพอดี ใจจะเกิดสมดุล สมดุลทำให้เกิดสติ สติทำให้เกิดปัญญา และปัญญานี้เอง ที่จะนำเราไปสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ตอนที่หก เรื่องเล่าธรรมะ ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งถามพระภิกษุว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าทางสายกลางนี่คืออะไรหรือ พระภิกษุเพียงยิ้มและชี้ไปที่ลำธารใสที่ไหลเอื่อย เจ้าดูลำธารเถิด มันไม่หยุดนิ่งจนกลายเป็นหนองน้ำเน่า มันก็ไม่เชี่ยวกรากจนพังทลายทุกสิ่ง แต่ไหลไปอย่างพอดีและถึงจุดหมายได้เสมอ ชายหนุ่มจึงเข้าใจ ว่าทางสายกลางคือการดำเนินไปด้วยความพอดี นั่นเอง ตอนที่เจ็ด การฝึกปฏิบัติทางสายกลาง เราสามารถนำทางสายกลางมาใช้จริงได้ ด้วยวิธีง่ายๆเช่น การกินพอประมาณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป การพูดไม่เงียบจนกลายเป็นเมินเฉย และไม่พูดมากจนทำร้ายใคร การคิดไม่ปล่อยใจฟุ้งซ่าน และไม่บังคับใจจนเกินไป การเจริญสติฝึกอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ ตอนที่แปด ทางสายกลางกับสังคมยุคใหม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขันและความสุดโต่ง ทางสายกลางยิ่งทวีความสำคัญ เทคโนโลยีมากไปใจว้าวุ่น โซเชียลมากไปจิตใจเปราะบาง แต่ถ้าปฏิเสธโลกดิจิทัลเสียทั้งหมด เราก็ไม่ทันโลก ทางสายกลางคือการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน ให้มันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นนายเหนือชีวิตเรา ตอนที่เก้า ทางสายกลางและความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเดินบนเส้นทางสายกลาง ความสุขที่ได้จะไม่ใช่ความสุขฉาบฉวย ไม่ใช่ความสุขที่ต้องแลกด้วยความทุกข์ แต่คือความสุขสงบเย็นลึกและมั่นคง เหมือนเปลวเทียนที่ส่องสว่าง ไม่วูบไหวไม่เร่งรีบ แต่สว่างอย่างต่อเนื่อง บทสรุปข้อคิด สุดท้ายนี้ ทางสายกลางไม่ใช่เพียงคำสอนเก่าแก่ แต่คือเข็มทิศแห่งชีวิต ที่ชี้ทางให้เราหลุดพ้น จากความสุดโต่งทั้งสองด้าน หากใจของเรายังเหนื่อยยังสับสน ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ลองหยุดและถามตัวเองว่า เรากำลังเดินสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งหรือไม่ แล้วหันกลับมาสู่ความพอดี เพราะความพอดีคือหนทางที่แท้จริงสู่ความสงบ เหมือนสายพิณที่ถูกปรับจนพอดี เสียงที่ได้จะไพเราะก้องกังวาน เช่นเดียวกันชีวิตที่เดินบนทางสายกลาง ย่อมนำพาเราไปสู่ความสุข อันประณีตและยั่งยืน ข้อคิดทิ้งท้าย ทางสายกลางไม่ใช่เพียงหนทางของพระพุทธเจ้า แต่คือหนทางของมนุษย์ทุกคน ผู้ใดเดินบนเส้นทางนี้ ย่อมได้พบกับความสุขที่แท้จริง และชีวิตจะไม่ใช่การดิ้นรน แต่คือการดำเนินอย่างสงบ งดงามและเปี่ยมด้วยความหมาย ทางสายกลางศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตเคยไหม บางครั้งชีวิตของเรา ก็เหมือนเชือกที่ถูกดึงทั้งสองด้าน ตึงเกินไปก็ขาด หย่อนเกินไปก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ มนุษย์เราเองก็เช่นกัน หากใช้ชีวิตสุดโต่ง ไม่ปล่อยใจก็ทุกข์เกินไป ไม่ควบคุมใจก็หลงเกินไป สุดท้ายสิ่งที่ได้ คือความเหนื่อยล้า ความว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีวันหาคำตอบ แต่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วว่า หนทางที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ปลายสุดด้านใดด้านหนึ่ง หากแต่อยู่ที่ความพอดี อยู่ที่ทางสายกลาง วันนี้เราจะพาทุกท่าน เดินทางเข้าสู่การเรียนรู้ ทางสายกลาง ไม่ใช่เพียงหลักธรรม แต่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิต ที่ยังคงสดใหม่และทรงพลังเสมอมา ตอนที่หนึ่ง การค้นพบอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกแสวงหาความจริงแห่งชีวิต พระองค์ได้ทดลองทั้งความสุขสบายสุดขีดในวัง และการทรมานตนอย่างแสนสาหัสในป่า แต่ไม่ว่าปลายทางใด ก็ไม่อาจให้คำตอบแห่งความพ้นทุกข์ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ระลึกถึงตอนยังทรงพระเยาว์ นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใจสงบเย็นไม่มากไปไม่น้อยไป พระองค์จึงตรัสสู้ว่า นี่แหละหนทางแห่งความพอดี นั่นคือจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ตอนที่สอง ทางสายกลางคืออะไร คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ไม่ได้หมายถึงการทำทุกอย่างครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ใช่การประนีประนอมแบบไร้ทิศทาง แต่คือการเดินอยู่บนเส้นทางที่พอดี หลีกเลี่ยงการตกไปในสุดโต่งทั้งสองด้านคือ กามสุขัลลิกานุโยคการหมกมุ่นในความสุขทางโลกมากเกินไป อัตตกิลมถานุโยคการทรมานตนจนเกินไป เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ คือเส้นทางที่ใจสงบ ไม่หลงเพลินและไม่บีบคั้นตนเอง ตอนที่สาม ทางสายกลางในพระสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า ดนตรีหากสายพิณตึงเกินไปสายก็ขาด หากหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่ไพเราะ ชีวิตของเราก็เช่นกัน หากตึงเกินไปก็เกิดความเครียด หากหย่อนเกินไปก็เกิดความประมาท หนทางคือความพอดี พอดีในกาย พอดีในใจ พอดีในการดำเนินชีวิต ตอนที่สี่ ทางสายกลางในชีวิตประจำวัน การทำงาน หลายคนทำงานจนลืมพักผ่อน กดดันตัวเองทุกวัน ผลคือทั้งกายใจพัง แต่ถ้าละเลยไม่ใส่ใจงานเลย ชีวิตก็ไร้คุณค่า ทางสายกลางคือการขยันทำงาน แต่ไม่ลืมพักผ่อน รู้จักวาง รู้จักจัดเวลา ความสัมพันธ์ ความรักหากทุ่มหมดใจ โดยไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเอง เราก็ทุกข์ หากปิดกั้นไม่ยอมรักใครเลย ใจก็เหงา ทางสายกลางคือการรักอย่างมีสติ รู้จักดูแลทั้งผู้อื่นและตัวเอง การใช้เงินทอง ฟุ่มเฟือยเกินไปก็เดือดร้อน อดออมเกินไปก็กลายเป็นกักขังตัวเอง ทางสายกลางคือการใช้เงินอย่างมีเหตุผล รู้จักพอประมาณ ตอนที่ห้า พลังของความพอดี ทางสายกลางไม่ใช่เพียงทฤษฎี หากแต่คือพลังที่เปลี่ยนชีวิต เพราะเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างพอดี ใจจะเกิดสมดุล สมดุลทำให้เกิดสติ สติทำให้เกิดปัญญา และปัญญานี้เอง ที่จะนำเราไปสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ตอนที่หก เรื่องเล่าธรรมะ ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งถามพระภิกษุว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าทางสายกลางนี่คืออะไรหรือ พระภิกษุเพียงยิ้มและชี้ไปที่ลำธารใสที่ไหลเอื่อย เจ้าดูลำธารเถิด มันไม่หยุดนิ่งจนกลายเป็นหนองน้ำเน่า มันก็ไม่เชี่ยวกรากจนพังทลายทุกสิ่ง แต่ไหลไปอย่างพอดีและถึงจุดหมายได้เสมอ ชายหนุ่มจึงเข้าใจ ว่าทางสายกลางคือการดำเนินไปด้วยความพอดี นั่นเอง ตอนที่เจ็ด การฝึกปฏิบัติทางสายกลาง เราสามารถนำทางสายกลางมาใช้จริงได้ ด้วยวิธีง่ายๆเช่น การกินพอประมาณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป การพูดไม่เงียบจนกลายเป็นเมินเฉย และไม่พูดมากจนทำร้ายใคร การคิดไม่ปล่อยใจฟุ้งซ่าน และไม่บังคับใจจนเกินไป การเจริญสติฝึกอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ ตอนที่แปด ทางสายกลางกับสังคมยุคใหม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขันและความสุดโต่ง ทางสายกลางยิ่งทวีความสำคัญ เทคโนโลยีมากไปใจว้าวุ่น โซเชียลมากไปจิตใจเปราะบาง แต่ถ้าปฏิเสธโลกดิจิทัลเสียทั้งหมด เราก็ไม่ทันโลก ทางสายกลางคือการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน ให้มันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นนายเหนือชีวิตเรา ตอนที่เก้าทางสายกลางและความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเดินบนเส้นทางสายกลาง ความสุขที่ได้จะไม่ใช่ความสุขฉาบฉวย ไม่ใช่ความสุขที่ต้องแลกด้วยความทุกข์ แต่คือความสุขสงบเย็นลึกและมั่นคง เหมือนเปลวเทียนที่ส่องสว่าง ไม่วูบไหวไม่เร่งรีบ แต่สว่างอย่างต่อเนื่อง บทสรุปข้อคิด สุดท้ายนี้ ทางสายกลางไม่ใช่เพียงคำสอนเก่าแก่ แต่คือเข็มทิศแห่งชีวิต ที่ชี้ทางให้เราหลุดพ้น จากความสุดโต่งทั้งสองด้าน หากใจของเรายังเหนื่อยยังสับสน ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ลองหยุดและถามตัวเองว่า เรากำลังเดินสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งหรือไม่ แล้วหันกลับมาสู่ความพอดี เพราะความพอดีคือหนทางที่แท้จริงสู่ความสงบ เหมือนสายพิณที่ถูกปรับจนพอดี เสียงที่ได้จะไพเราะก้องกังวาน เช่นเดียวกันชีวิตที่เดินบนทางสายกลาง ย่อมนำพาเราไปสู่ความสุข อันประณีตและยั่งยืน ข้อคิดทิ้งท้าย ทางสายกลางไม่ใช่เพียงหนทางของพระพุทธเจ้า แต่คือหนทางของมนุษย์ทุกคน ผู้ใดเดินบนเส้นทางนี้ ย่อมได้พบกับความสุขที่แท้จริง และชีวิตจะไม่ใช่การดิ้นรน แต่คือการดำเนินอย่างสงบ งดงามและเปี่ยมด้วยความหมาย ทางสายกลางศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตเคยไหม บางครั้งชีวิตของเรา ก็เหมือนเชือกที่ถูกดึงทั้งสองด้าน ตึงเกินไปก็ขาด หย่อนเกินไปก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ มนุษย์เราเองก็เช่นกัน หากใช้ชีวิตสุดโต่ง ไม่ปล่อยใจก็ทุกข์เกินไป ไม่ควบคุมใจก็หลงเกินไป สุดท้ายสิ่งที่ได้ คือความเหนื่อยล้า ความว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีวันหาคำตอบ แต่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วว่า หนทางที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ปลายสุดด้านใดด้านหนึ่ง หากแต่อยู่ที่ความพอดี อยู่ที่ทางสายกลาง วันนี้เราจะพาทุกท่าน เดินทางเข้าสู่การเรียนรู้ทางสายกลาง ไม่ใช่เพียงหลักธรรม แต่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิต ที่ยังคงสดใหม่และทรงพลังเสมอมา ตอนที่หนึ่ง การค้นพบอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกแสวงหาความจริงแห่งชีวิต พระองค์ได้ทดลองทั้งความสุขสบายสุดขีดในวัง และการทรมานตนอย่างแสนสาหัสในป่า แต่ไม่ว่าปลายทางใด ก็ไม่อาจให้คำตอบแห่งความพ้นทุกข์ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ระลึกถึงตอนยังทรงพระเยาว์ นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใจสงบเย็นไม่มากไปไม่น้อยไป พระองค์จึงตรัสสู้ว่า นี่แหละหนทางแห่งความพอดี นั่นคือจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ตอนที่สอง ทางสายกลางคืออะไร คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ไม่ได้หมายถึงการทำทุกอย่างครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ใช่การประนีประนอมแบบไร้ทิศทาง แต่คือการเดินอยู่บนเส้นทางที่พอดี หลีกเลี่ยงการตกไปในสุดโต่งทั้งสองด้านคือ กามสุขัลลิกานุโยคการหมกมุ่นในความสุขทางโลกมากเกินไป อัตตกิลมถานุโยคการทรมานตนจนเกินไป เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ คือเส้นทางที่ใจสงบ ไม่หลงเพลินและไม่บีบคั้นตนเอง ตอนที่สาม ทางสายกลางในพระสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่า ดนตรีหากสายพิณตึงเกินไปสายก็ขาด หากหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่ไพเราะ ชีวิตของเราก็เช่นกัน หากตึงเกินไปก็เกิดความเครียด หากหย่อนเกินไปก็เกิดความประมาท หนทางคือความพอดี พอดีในกาย พอดีในใจ พอดีในการดำเนินชีวิต ตอนที่สี่ ทางสายกลางในชีวิตประจำวัน การทำงาน หลายคนทำงานจนลืมพักผ่อน กดดันตัวเองทุกวัน ผลคือทั้งกายใจพัง แต่ถ้าละเลยไม่ใส่ใจงานเลย ชีวิตก็ไร้คุณค่า ทางสายกลางคือการขยันทำงาน แต่ไม่ลืมพักผ่อน รู้จักวาง รู้จักจัดเวลา ความสัมพันธ์ ความรักหากทุ่มหมดใจ โดยไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเอง เราก็ทุกข์ หากปิดกั้นไม่ยอมรักใครเลย ใจก็เหงา ทางสายกลางคือการรักอย่างมีสติ รู้จักดูแลทั้งผู้อื่นและตัวเอง การใช้เงินทอง ฟุ่มเฟือยเกินไปก็เดือดร้อน อดออมเกินไปก็กลายเป็นกักขังตัวเอง ทางสายกลางคือการใช้เงินอย่างมีเหตุผล รู้จักพอประมาณ ตอนที่ห้า พลังของความพอดี ทางสายกลางไม่ใช่เพียงทฤษฎี หากแต่คือพลังที่เปลี่ยนชีวิต เพราะเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างพอดี ใจจะเกิดสมดุล สมดุลทำให้เกิดสติ สติทำให้เกิดปัญญา และปัญญานี้เอง ที่จะนำเราไปสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ตอนที่หก เรื่องเล่าธรรมะ ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งถามพระภิกษุว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าทางสายกลางนี่คืออะไรหรือ พระภิกษุเพียงยิ้มและชี้ไปที่ลำธารใสที่ไหลเอื่อย เจ้าดูลำธารเถิด มันไม่หยุดนิ่งจนกลายเป็นหนองน้ำเน่า มันก็ไม่เชี่ยวกรากจนพังทลายทุกสิ่ง แต่ไหลไปอย่างพอดีและถึงจุดหมายได้เสมอ ชายหนุ่มจึงเข้าใจ ว่าทางสายกลางคือการดำเนินไปด้วยความพอดี นั่นเอง ตอนที่เจ็ด การฝึกปฏิบัติทางสายกลาง เราสามารถนำทางสายกลางมาใช้จริงได้ ด้วยวิธีง่ายๆเช่น การกินพอประมาณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป การพูดไม่เงียบจนกลายเป็นเมินเฉย และไม่พูดมากจนทำร้ายใคร การคิดไม่ปล่อยใจฟุ้งซ่าน และไม่บังคับใจจนเกินไป การเจริญสติฝึกอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ ตอนที่แปด ทางสายกลางกับสังคมยุคใหม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขันและความสุดโต่ง ทางสายกลางยิ่งทวีความสำคัญ เทคโนโลยีมากไปใจว้าวุ่น โซเชียลมากไปจิตใจเปราะบาง แต่ถ้าปฏิเสธโลกดิจิทัลเสียทั้งหมด เราก็ไม่ทันโลก ทางสายกลางคือการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน ให้มันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นนายเหนือชีวิตเรา ตอนที่เก้า ทางสายกลางและความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเดินบนเส้นทางสายกลาง ความสุขที่ได้จะไม่ใช่ความสุขฉาบฉวย ไม่ใช่ความสุขที่ต้องแลกด้วยความทุกข์ แต่คือความสุขสงบเย็นลึกและมั่นคง เหมือนเปลวเทียนที่ส่องสว่าง ไม่วูบไหวไม่เร่งรีบ แต่สว่างอย่างต่อเนื่อง บทสรุปข้อคิด สุดท้ายนี้ ทางสายกลางไม่ใช่เพียงคำสอนเก่าแก่ แต่คือเข็มทิศแห่งชีวิต ที่ชี้ทางให้เราหลุดพ้น จากความสุดโต่งทั้งสองด้าน หากใจของเรายังเหนื่อยยังสับสน ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ลองหยุดและถามตัวเองว่า เรากำลังเดินสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งหรือไม่ แล้วหันกลับมาสู่ความพอดี เพราะความพอดีคือหนทางที่แท้จริงสู่ความสงบ เหมือนสายพิณที่ถูกปรับจนพอดี เสียงที่ได้จะไพเราะก้องกังวาน เช่นเดียวกันชีวิตที่เดินบนทางสายกลาง ย่อมนำพาเราไปสู่ความสุข อันประณีตและยั่งยืน ข้อคิดทิ้งท้าย ทางสายกลางไม่ใช่เพียงหนทางของพระพุทธเจ้า แต่คือหนทางของมนุษย์ทุกคน ผู้ใดเดินบนเส้นทางนี้ ย่อมได้พบกับความสุขที่แท้จริง และชีวิตจะไม่ใช่การดิ้นรน แต่คือการดำเนินอย่างสงบ งดงามและเปี่ยมด้วยความหมาย